ผลไม้จ้าสดๆเลยนะจ๊ะ มีมะพร้าวมีฝรั่ง แล้วก็มีแอปเปิลด้วยนะจ๊ะ มาเลยจ้าผลไม้สดๆเลยนะจ๊ะ นี่พ่อทำอะไรของพ่อเนี่ย ของมันเสียหายหมดเลยรู้ไหม
ก็พ่ออยากช่วยหนูนี่ลูก
เอามานี่ พ่อกลับบ้านไปเลยไป มันเกะกะหน้าร้านหนูเดี๋ยวหนูจะขายเอง ไปเลยไป
มีอะไรให้พ่อช่วยเรียกพ่อได้เลยนะ
ทำไมเขาถึงทำอย่างนั้นกับพ่ออะอ้าว ขายผลไม้ใช่ไหมคะ
จะซื้อผลไม้ใช่ไหมคะ
เน่ถ้าฉันไม่มาซื้อผลไม้จะซื้อแหละฮะ ซื้อไข่เจียวแล้วไง
อ๋อ นี่ค่ะผลไม้สดๆ ใหม่ ๆ เลยนะคะ
ก็เอาถุงมาสิ ถ้าไม่มีถุงฉันจะเอายังไง ฮะ
เดี๋ยวฉันเอาถุงให้นะคะ จะเอาผลไม้อะไรดีคะ
จะเอาฝรั่งสองลูก แล้วก็แอปเปิลหนึ่งลูกสาลี่สองลูก แล้วก็เอาลูกพลับสองลูก แล้วก็แก้วมังกรอีกหนึ่งลูก เร็วๆหน่อยสิ ชักช้าอยู่ได้
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ช้ายิ่งกว่าเต่าเว้ย เท่าไหร่ล่ะ
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
อ๋อฉันอยากกินส้มอ่ะ พอดีแบบช่วงนี้ healthy เธอพอจะมีส้มไหม
มีค่ะ มีค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ พ่อ เอาส้มมาหน่อยสิ เร็วๆ
จ้าจ้ามาแล้วจ้า
พ่อทำแล้วของพ่อเนี่ย ของเสียหายหมดเลย แล้วลูกค้าหนูจะซื้อต่อยังไงเนี่ย
พ่อขอโทษเดี๋ยวพ่อเก็บให้นะ
รีบๆเก็บเลย เร็วๆสิรีบเก็บหน่อยหนูจะขายของแล้ว เอามาหนูจะเอาไปขายของแล้ว พ่อจะไปไหนก็ไปเลย หนูจะรีบไปขายของแล้ว
จ้าจ้า
อันนี้จ้าทั้งหมด 200 บาทค่ะ
ฮะสองร้อยอะไรเนี่ย โห ผลไม้ช้ำขนาดเนี้ย ฉันจะต้องจ่ายสองร้อยเลยเหรอ แพงแพง ฉันไม่อยากจ่ายเลย
ไม่ช้ำหรอกค่ะลูกค้า ลูกที่ฉันหยิบใส่นี่ไม่ช้ำเลยสักกะลูกเลยนะคะ
เมื่อกี้ฉันพูดแรงกับเธอ เธอรู้สึกไง รู้สึกดีไหม
ไม่ดีค่ะ
นั่นไง แล้วเธอพูดไม่ดีอย่างนั้นอ่ะกับพ่อของเธออ่ะ คิดว่าพ่อเธอจะรู้สึกยังไง พ่อเธอน่ะ เลี้ยงเธอจนโตมาขนาดเนี้ย เธอพูดกับพ่อแรงๆอย่างเงี้ย เธอคิดว่าพ่อจะรู้สึกยังไง จะเสียใจไหม คนเราอ่ะ ชอบเอาด้านที่ดีที่สุดแสดงให้กับคนอื่นเห็น แต่เอาด้านที่ไม่ดีที่สุด แสดงให้กับครอบครัวเห็นจำไว้นะไม่ว่าจะลำบากขนาดไหนอะอย่าลืมบุญคุณของพ่อแม่ อ่ะ นี่ค่าผลไม้
ขอบคุณค่ะ
แล้วผลไม้อะไรที่พ่อเธอทำตกบ้างล่ะ ฉันเหมาหมดเลย
ค่ะ
งั้นฉันไปก่อนนะ
ขอบคุณค่ะ
อืม อย่าลืมบุญคุณของพ่อแม่ล่ะ
พ่อคะเมื่อกี้หนูขอโทษนะคะที่หนูว่าพ่อค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะลูก พ่อเอาผลไม้มามาให้เพิ่ม ขอให้ขายดิบขายดี
ขอบคุณค่ะพ่อ พ่อไปนั่งพักก่อนนะคะเดี๋ยวหนูขายเองค่ะ
จ้ะลูก ขอให้ขายดีๆนะ
อ้าว คุณลุง เจอกันพอดีเลย เนี่ย หนูเปิดร้านอยู่ข้างๆร้านคุณลุงเลยนะ แล้วลูกสาวคุณลุงอ่ะ ก็สั่งถุงผ้ามาให้คุณลุงด้วย นี่หนูเอามาให้เนี่ย สวยมิล่ะนี่ค่ะ
ขอบคุณจ้า ลูกสาวซื้อของให้ดีใจจัง
เดี๋ยวก่อนนะคุณ ที่จริงแล้วหนูไม่ได้ซื้อถุงผ้าให้พ่อค่ะ
น่าไม่เป็นไรหรอก พี่ซื้อให้คราวหน้าก็ทำพ่อดีๆนะ ค่ะขอบคุณค่ะพี่จ้ะแต่ถ้าคิดถึงพี่อ่ะ ก็มาหาพี่ได้นะ พี่เปิดร้านอยู่ตรงนั้นอ่ะถุงผ้าสวยๆ ถ้าหนูไปซื้อของพี่อ่ะเดี๋ยวพี่ลดให้เลยแหละ
โอเคค่ะ
จ้าอ้าวพี่แม่คะ
อะไรเหรอคะ
คุณไม่เฝ้าร้านเหรอ
อ๋อลืม
ร้านเธออยู่ตรงนี้ค่ะ
ขายของจ้าขายของผลไม้สดๆเลยนะจ๊ะ เข้ามาได้เลยนะจ๊ะ มาซื้อเลยนะจ๊ะ ผลไม้สดๆใหม่ๆเลยนะจ๊ะ